หืม
ท่านทำข้าเบาๆหน่อยนะ
ฮะ
พอดีว่าข้ายังไม่เคยเลยอ่ะ
อะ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 ไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะเออ
มาท่านมาเริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลา
ฮะ เออ
มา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 เริ่มเลยจ้า
ฮะ เออ เอ้ยไม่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 จะบ้าเหรอเออฉันไม่ทำอะไรเธอแบบนั้นหรอกนะ
เอ้าทำไมท่านไม่ทำอ่ะ
นี่แล้วจะให้ฉันทำอะไรอ่ะ
เอ้า ก็พวกท่านจะให้ข้าเดินทางไปกับพวกท่านด้วยไม่ใช่เหรอเจ้าคะ
ไม่ใช่แต่ว่าทำไมฉันต้องไปเอ่อ แบบนั้นกับเธอด้วยอ่ะ
เอ้า ก็เผ่าของข้า เวลาที่ตัวเมียจะเดินตามตัวผู้ ก็ต้องเป็นผัวเป็นเมียกันก่อน เพราะฉะนั้นท่านก็ต้องทำเรื่องอย่างว่ากับข้าก่อน ถึงจะได้เป็นผัวเป็นเมียกันไงเจ้าคะ
โอ้ยนี่ไม่จำเป็นหรอกนะ
หืม พวกมนุษย์ไม่ต้องทำกันเหรอ ข้าก็นึกว่าท่านสองคนทำกันแล้วซะอีก
เออเออเออ
เออ คือว่าพวกมนุษย์ก็ทำแหละแต่ว่าทำตอนที่รักกันอ่ะ
อ๋อ ต้องรักกันนี่เองถึงจะทำเรื่องแบบนั้นกันได้
เออใช่
งั้นแสดงว่าพวกท่านสองคนไม่ได้รักกันเหรอเจ้าคะ
เออเออคือคือ
ว่าไงเจ้าคะ พวกท่านสองคนอะได้รักกันไหม
เออเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งคุยเรื่องพวกข้าเลยนะเอาเป็นเรื่องที่จะรีบเดินทางไปที่อุโมงค์ใต้ดินอะไรนั่นก่อนเถอะ
ก็ได้เจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะข้าขอนำทางท่านไป โดยที่ท่านอ่ะไม่ต้องเป็นเมียของท่านก็ได้เจ้าค่ะ
เออได้อยู่แล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกท่านทั้งสองคนก็เดินตามข้ามานะเจ้าคะ
เอออืม
อืม
แต่ว่าข้าสงสัยจริงๆ สรุปว่าพวกท่านสองคนได้รักกันไหมเจ้าคะ
เอยแล้วจะอยากรู้ไปทำไมกันเล่า
ก็ข้าอยากรู้นี่ว่าพวกมนุษย์อ่ะต้องทำเรื่องอย่างนั้นกัน เพราะว่ารักกันหรือว่าไม่รักกันก็ได้ล่ะเจ้าคะ
เออจริงๆมันก็ได้หมดแหละทั้งรักแล้วก็ไม่รักอ่ะเขาก็ทำออกกันบ่อย
ถ้างั้นไม่รักกันก็ทำกันได้ ก็ทำเหมือนพวกสัตว์เลยนี่เจ้าคะ
เออเออ
งั้นแสดงว่ามนุษย์กับสัตว์ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนี่เจ้าคะ
เออคือว่ามันยังมีอีกหลายเรื่องอ่ะที่เธอไม่เข้าใจ
ฉันว่ารีบเดินทางกันเถอะนะ
เออก็ได้เจ้าค่ะ
แจกอั่งเปาเข้า wallet ฟรีๆเพียงแค่ทุกคนกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามกดกระดิ่งและอย่าลืมดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบและอย่าลืมคอมเมนต์เบอร์ wallet ของทุกคนไว้ด้วยนะ ถึงแล้วเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ ทางนั้นแหละเจ้าค่ะ ทางเข้าไปอุโมงค์
เออแต่ว่าเหมือนจะมีคนเฝ้าอยู่หน้าปากทางเข้าด้วยนะ
เดี๋ยวข้าคุยให้นะเจ้าค่ะ
เออรอด้วยดิ
สวัสดีเจ้าค่ะ ลุงช้าง
พวกเจ้า พวกเจ้ามาทำอะไรกันแถวนี้
คือว่าข้าพาทั้งสองคนเนี้ยมาหาพวกเจ้าสัตว์ชาวบ้าน เพื่อที่จะมาชวนพวกสัตว์ชาวบ้านไปต่อสู้กับเหล่าไทเกอร์เจ้าค่ะ
ไม่ ไม่ ข้าไม่ยอมให้เข้า ไป ไปเดี๋ยวนี้ไป
เออเอย
เออ
เอออะไรกันล่ะเนี่ย
หนีออกมาก่อนเจ้าค่ะ เดี๋ยวลุงช้างเขาจะตกมัน
เออแล้วแบบนี้เราจะทำไงอ่ะถ้าเราเข้าไปหาพวกชาวบ้านไม่ได้งั้นเราก็จะชวนพวกชาวบ้านไปต่อสู้กับพวกไทเกอร์ไม่ได้อะสิ
นั่นสิเจ้าคะ ข้าเองก็ไม่รู้จะทำไง
เอา แล้วจะทำยังไงนะเนี่ยทีเนี้ยไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าชิบะจะเป็นยังไงบ้างเงียบหายไปเลย
หึเมื่อกี้ท่านพูดถึงชีบะ ท่านรู้จักคุณชีบะด้วยเหรอเจ้าคะ
เออใช่ชิบะเป็นเพื่อนของฉันเองอะแล้วเธอรู้จักชิบะด้วยเหรอ
<laughs> คุณชีบะเป็นแฟนของข้าเองเจ้าค่ะ
ฮะ
ฮะ แต่ว่าเธอเป็นหมาจิ้งจอกไม่ใช่เหรอ
ใช่เจ้าค่ะ แต่ว่าคุณชีบะก็เป็นหมาเหมือนกันนะเจ้าค่ะ เราก็เลยเป็นแฟนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันช่วงเวลาหนึ่งเจ้าค่ะ
จริงเหรอไม่เห็นเจ้าชิบะเคยพูดถึงเธอให้ฉันฟังเลยอะ
คือเราอยู่ด้วยกันช่วงเวลาสั้นๆนะคะ พอคุณชีบะแต่งงานกับข้าแล้ว อยู่ด้วยกันแค่อาทิตย์เดียว แล้วคุณชีบะก็บอกว่าจะไปเที่ยวบ้านเพื่อน ก็หายไปเลยตั้งสิบปี จนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เจอกันเลยเจ้าค่ะ
หาหายไปนานขนาดนั้นเธอยังรอมันอยู่เหรอเนี่ย
เอ่อก็รอสิเจ้าคะ ก็คุณชีบะเป็นแฟนกับข้านี่ บางทีเขาอาจจะลืมทางกลับบ้านก็ได้
โอ้ยไอ้เจ้าชิบะไอ้หมาชั่ว
หึอะไรนะเจ้าคะ
ไม่มีไรเรารีบหาที่พักกันก่อนเถอะ
ปล่อยนะเว้ยเฮ้ยไอายุบ้าปล่อยฉันไปนะเว้ยเออไอ้เจ้าไทเกอร์ปล่อยฉันไปอยู่นี้นะ
เฮ้ยนี่ฉันต้องกลัวแกกระโดดกัดหูใช่ไหมเนี่ย
เออ เอ้ยไอ้เจ้าแพนด้า
เออสวัสดีเพื่อน
นี่แกมาเป็นลูกน้องของมันงั้นเหรอ
เออคือคือคือว่าฉันไม่มีทางเลือกอ่ะ
ไหนว่าแกเที่ยวอยู่ทะเลไงทำไมแกกลับมาแล้วไม่ช่วยพวกเราวะแถมยังมาอยู่กับพวกมันด้วยอ่ะ
เออคือ
ก็เพราะว่าเพื่อนของเจ้ามันมีสมองไงเล่ามันรู้ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะแล้วมันก็เลือกถูกฝั่งและไอ้คนที่มันเลือกถูกฝั่งและยอมมาเป็นลูกน้องของข้าทำตามคำบัญชาการของข้ารับรองว่าชีวิตของทุกคนจะต้องสุขสบายแต่ไอ้พวกสัตว์ตัวไหนที่มันขัดขืนข้าตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้ารับรองว่าพวกมันเหล่านั้นจะไม่มีทางได้มีชีวิตต่อไปแน่นอน
แก
แกเฝ้ามันไว้ให้ดี ข้ามีธุระกับท่านผู้เฒ่า
เออทางผู้เฒ่าแกไอ้ไทเกอร์ เอ้ยเดี๋ยวไอ้ด้านี่แกจะหักหลังพวกเราจริงๆงั้นเหรอ
<laughs>
เออคือว่าฉันขอโทษนะเว้ยเพื่อน ก็ฉันไม่มีทางเลือกนี่นะ มันไปบุกที่เมืองของเรา แล้วมันก็ฆ่าทุกคน คนที่หนีทันก็หนี แต่แกดูตัวฉันดิ ฉันจะหนีมันทันยังไงเล่า ฉันก็ทำได้แต่ก้มหัวเป็นลูกน้องของมันน่ะ
ถึงอย่างนั้นก็แก ยอมให้พวกมัน ฆ่าครอบครัวของพวกเราจริงๆงั้นเหรอยอมให้พวกมันทำลายดินแดนแห่งนี้งั้นเหรอแถมยังโลกมนุษย์อีกแกจะยอมช่วยมันจริงๆเหรอฮะ
เออ ก็บอกไปแล้วไงว่าฉันไม่มีทางเลือก ก็ถ้าฉันมีทางเลือกฉันจะทำไม่เล่า
แกมีทางเลือกเว้ย ก็คือช่วยฉันออกไปไงแล้วเรามาต่อสู้ร่วมกันต่อสู้กับพวกชาวบ้านมาเอาชนะไอ้พวกไทเกอร์ไปด้วยกันเถอะนะ
แกอย่าพูดบ้าๆได้ไหมวะฮะ
เออเอ้ย
เอ้ย คืนนี้ต้องนอนแถวนี้ก่อนสินะอากาศมันก็หนาวดีเหมือนกันเนาะ
เอออืม
อ่าแต่ว่า กกกระท่อมมัน มีหลังเดียวอืมไม่เป็นไรใช่ไหมเออหรือว่าจะให้ฉันนอนข้างนอกไหมอ่ะเออถึงหนาวฉันก็นอนได้
ไม่เป็นไรหรอกนอนด้วยกันก็ได้
เออเออคือว่าฉันไม่ได้คิดเรื่องแบบนั้นนะฉันแค่แบบกลัวว่าเธอจะไม่สบายใจฉันนอนด้วยอ่ะ
ยิ่งพูดนี่แหละเหมือนยิ่งคิดเลย
เออ
<laughs>
เออคือว่าจริงๆฉันมีอะไรอยากจะบอกเธออะ
หืมจะบอกตรงนี้ที่ตรงนี้จริงๆเหรอ
เออก็กลัวนี่นะกลัวว่าจะไม่มีโอกาสได้บอกอ่ะ
นั่นสินะไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าวันพรุ่งนี้อะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ
อืมเพราะอย่างนั้นแหละ เลยอยากจะบอกเธอนะตอนนี้เลยอ่ะ
เออ อืมงั้นก็รีบบอกมาเถอะ
เออ คือว่า ฉันอยากคบกับเธอได้ไหม
เออ <laughs> อืมรอให้ขอมาตั้งนานแล้วล่ะ
เออ <laughs> จริงเหรอ
อืมกว่าจะขอได้นะ
เอ่อ ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นเออฉันเออ ขอเออจะจะจูบได้ไหมอ่ะ
อืมแล้วฉันต้องตอบยังไงอ่ะ
เอ่อไม่ต้องตอบก็ได้ เอ่อแค่ถ้าอย่างนั้นก็
เออ
จะจะจูบแล้วนะเอาแล้วนะเอ่อเอ้
นี่เดี๋ยวก่อน
ยใครกันนะเนี่ย
พวกเจ้าเป็นเพื่อนกับชิบะใช่ไหม
เออใช่มีอะไร
ตอนเนี้ยเจ้าชิบะมันโดนขังอยู่
ฮะ
แต่ว่าเรื่องนั้นน่ะ เดี๋ยวข้าจัดการเอง พวกเจ้ามีเวลาอีกแค่สองวันเท่านั้น เพราะอีกสองวันจะถึงกำหนดวันที่ไอ้ไทเกอร์มันจะเปิดโลกนี้เชื่อมต่อกับโลกมนุษย์แล้ว
ฮะขอฝากทุกคนทั้งใน YouTube และแฟนเพจนะครับผมช่วยกันไปติดตามช่อง YouTube ใหม่ของผมด้วยชื่อช่องว่า เอฟ เอฟ The Series นะฮะหลังจากนี้หนัง Free Fire The Series จะไปลงที่ช่องนี้แล้วฝากทุกคนไปกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็ไปดูหนัง Free Fire สนุกๆที่ช่องนี้กันได้เลยครับ